ปวดเข่าปวดข้ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านครับคลิปนี้มีคำตอบครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เดินทางมาบริษัทของเราอยู่ที่กรุงเทพเขตมีนบุรีครับมานั่งเครื่อง ดี ที ทู เพียงสามสิบนาทีครับอาการปวดเข่าปวดข้อของพี่ท่านนี้นะครับดีขึ้นวันนี้เราจะฟังจากปากพี่ท่านนี้เลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่ออัมพรรัตน์ม่วงหวานค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบห้าค่ะ
ครับก่อนมานั่งเครื่อง ดี ที ทู นะครับได้ข่าวว่ามีอาการปวดเข่านี่คือเป็นยังไงบ้างครับ
เออเป็นข้อเข่าอักเสบอะค่ะ ทีนี้หมอบอกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ Baker cyst
ครับ
แล้วก็เวลาเดินนี่ก็จะเจ็บ
อธิบายนิดนึง Baker cyst เป็นยังไง
Baker cyst ก็หมายความว่าข้อเข่าเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาเดินเสียดสีกันไป ซึ่งมันไม่มีน้ำข้อเข่ามันจะไหลไปกันด้านหลังนะคะแล้วมันจะพาให้เข่าเราเจ็บ
ครับ เจ็บ
แล้วก็ไปอักเสบบวม
ครับ
ตรงนี้จะบวมปวดด้วยค่ะ
ปวดไหม ปวดด้วยขอดูนิดนึงได้ไหมครับเป็นกี่ข้างครับ
เป็นข้างเดียว
ข้างเดียวอ่ะขอดูนิดนึงครับ อ่ะขออนุญาตนะครับ อ่ะตรงนี้คืออันนี้คือเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อันนี้เริ่มดีขึ้นนะคะ เพราะช่วงเนี้ย
ครับ
ช่วงเนี้ยก็คือแบบยุบลงแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนนี้จะบวมเหมือนบวมมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
บวมเป็นแบบไหนฮะมัน
บวมบวมเหมือน บวมเฉพาะท่านบนนะคะ ตอนนี้คือขาจะปกติใช่ไหมคะ
อืม แล้วดูแลยังไงครับตอนที่เป็นอยู่ตอนนั้นที่ยังไม่ได้นั่งเครื่อง ดี ที ทู ครับ
เอ่อตอนนั้นไปฉีดสเตียรอยด์มาหนึ่งเข็มนะคะสองประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าบาท
โอ้ครับ
แล้วพอฉีดแล้วเนี่ยเข่าไม่เจ็บนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นคือขัด
ครับ ครับ
แล้วเวลานอนยืดยืดขาออกไป
อืม
เอ่อค่อยๆต้องค่อยๆถึงจะได้
ครับ
แล้วก็
งอ
งอคืองอไม่ได้จะเจ็บ
แล้วแล้วนอนเหยียดกระดกได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ มันจะเสียว
ไม่ได้
มันจะเสียวอะค่ะไม่มี
เสียวคราวนี้ได้มานั่งเครื่องสามสิบนาทีเนาะที่บริษัทของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะได้ข่าวว่าพี่ นั่งมาเรื่อยๆประมาณสัก สามสี่ ครั้งแล้วเนาะ
ค่ะ
ดีขึ้นเดินได้คล่องขึ้นยังไงบ้างครับ
เอ่อ เท่าที่นั่งดูนะคะ สังเกตตัวเองมาตลอดแล้วค่ะ
ครับ
มีความรู้สึกเดินเนี่ยคล่องขึ้น แล้วก็ เมื่อสักครู่นี้อธิบายว่าเวลายืดขาออกไปต้องค่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้สามารถแบบขยับแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถนั่งนั่งเอาเข่าขึ้นมาบนเก้าอี้ได้
อืม
แล้วก็เอาขวาเนี่ยทับได้
ครับ แต่วันนี้ผมอยากให้พี่เดินให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู นะครับขึ้นบันไดเลยนะวันนี้นะคิดว่าได้ไหม
ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูครับอ่ะเดินขึ้นเลย
ใช่
ครับอ่าเริ่มก้าวได้ทีละขั้นนะครับปกติจะจะยังไงครับ
ปกติก้าวไม่ได้ค่ะ
ครับต้องทำไงต้องขึ้น
ข้างซ้ายจะก้าวไม่ได้
ต้องขึ้นทีละขั้นอ่าโอเคพอละเดี๋ยวเดินลงมาทีนี้
ใช่ เด็ด
อ่ะ เนี่ยครับนี่คือปกติคือต้องลงแบบไหนฮะทำให้ดูปกติ
ปกติจะลงแบบนี้
อ่าลงทีละขั้นอ่าแบบนี้แบบนี้แต่ตอนนี้คือเดินก้าวได้
เพราะเพราะว่า
ใช่ไหมครับขึ้นลงได้โอเคครับครับตอนนี้พี่จุกนะครับหรือพี่อมพรรัตน์นะครับจะนั่ง งอเข่าให้ดูนะครับเอานั่งทับให้ดูนะครับว่า เข่าดีขึ้นแล้วก็งอได้พับได้เชิญครับ
ค่ะ
อ่าปกติคือ
ปกติจะ พับไม่ได้
เป็นไง พับไม่ได้
แค่แค่นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
งอก็ไม่ได้
งอก็ไม่ได้เพราะว่าจะจะแบบเหมือนกับเข่าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จะแบบอ้าแบบนี้
อืม
แต่แต่วันนั้นเผลอนั่งแบบนี้ก็เลยตกใจนั่งคีบคอมเข้าไปก็
ครับ โอ้
มองก็มองตัวเองแล้วพอดีแฟนก็เห็นว่าเอ้าคุณดีขึ้นเลยอะไรประมาณนี้
ทำได้ โอ้ครับดีใจด้วยนะครับพี่สุดยอดมากเลยครับครับฝากผู้ชมทางบ้านครับที่มีอาการปวดเข่าแบบนี้เชิญมานั่งเครื่องได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ฝากนะคะ
<laughs>
ผู้ใดที่แบบว่าปวดขาหรือ หรือว่าปวดข้อพับหรือว่าปวด ตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญมานั่งเครื่อง ดี ทู ของเรานะคะ
นั่งฟรีไหมครับ
นั่งฟรีค่ะแบบ
ครับ
มันมันจะคล่องขึ้นนะคะมันจะไม่เจ็บไม่ขัดเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับผมนี่คือจากปากของพี่อมพรรัตน์นะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกทับเส้นนะครับมาพบกับเราได้เลยครับทักมาเลยครับ